เหล่าสัตว์ที่เข้าร่วมจังเกิ้ลคัพรอบชิงชนะเลิศต่างกำลังเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันพร้อมด้วยทีมที่แข็งแกร่งที่สุดทีมแพนด้าที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็นปีแรกฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ หวังจะคว้าชัยชนะครั้งนี้ กัปตันทีมแพนด้าชื่อว่าโมโรดันนารู้สึกอึ้งขณะสำรวจคู่แข่งของตนในห้องหลังการฝึกซ้อม
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขาเป็นแชมป์ได้ยังไงโดยไม่ซ้อมเลย
ทีมแจ็คข่าวผู้เป็นแชมป์การแข่งขันคราวก่อนกำลังวางแผนสร้างกับดักสำหรับคู่แข่งคุมโดยกัปตันวิโก้
เราจะขโมยกล้วยของพวกลิงใส่หินเข้าไปในกระเป๋าหน้าท้องของจิงโจ้แกล้งให้เฮเซลนัทเน่ากับพวกกระรอก ทีนี้เราก็จะเป็นแชมป์อีกรอบ
แพนด้าผู้เก็บลูกบอลแพนด้าน้อยเรซซี่ผู้ชื่นชอบฟุตบอลรับบอลไว้ได้ด้วยความเร็วเหนือแพนด้าทั่วไป และนำบอลกลับมาทันทีพร้อมกับแสดงท่าทางต่างๆ
กัปตัน คุณคิดว่าวันหนึ่งฉันจะได้เป็นผู้เล่นในทีมไหม
เกมนี้เล่นกันจริงจังมากนะถึงให้ผู้ชายเล่นกันยังไงล่ะเธอเป็นสาวน้อยนะเรสซี่ เธอเล่นให้ทีมแพนด้าไม่ได้หรอก
แต่กัปตัน
วันเวลาผ่านไป ในที่สุดทีมแจ็คข่าวและทีมแพนด้าก็มาถึงรอบสุดท้าย แต่ก่อนที่รอบชิงชนะเลิศจะเริ่มขึ้นเหล่าแจ็คข่าวก็ออกปฏิบัติการหลอกลวงอีกครั้ง ผู้เล่นในทีมนี้แอบโปรยผงคันใส่จมูกของแพนด้าชื่อว่าแพนดัปเป้ แพนดัปเป้จมูกแดงก่ำและคันคะเยอจนต้องยอมรับว่าเขาไม่สามารถลงการแข่งขันได้ โมโรดันน่าตกใจสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจไปหาเรซซี่
เตรียมตัวให้พร้อมเธอลงเล่นรอบนี้
แต่แต่คุณบอกว่า แน่ใจเหรอว่าต้องการให้ฉันลงแข่ง
ฉันไม่มีตัวเลือกหรอกเราจะแข่งรอบนี้โดยขาดผู้เล่นไม่ได้ แต่เธอต้องฟังคำสั่งฉัน เธอไปยืนอยู่แนวรับพอลูกบอลมาเธอจะเตะมันไปข้างหน้าทันทีไม่ต้องเลี้ยงบอลไว้เลยเข้าใจไหม
เมื่อเรซซี่ได้รู้ว่ากัปตันไม่เชื่อใจเธอเธอก็อารมณ์เสียมาก และเริ่มร้องไห้ใต้ต้นไม้ ในขณะที่เธอกำลังร้องไห้เธอก็ได้ยินเสียงลอดออกมาจากพุ่มไม้ วิโก้กัปตันทีมแจ็คข่าวกำลังพูดกับผู้เล่นตัวเก่งคอมพาล่าโดยถือขวดไว้ในมือ
แต่ถ้าแจ็คขั้นปรุงน้ำยาในขวดนี้มันจะเสริมพลังเท่าชีต้าสิบตัวแน่จะวิ่งเร็วกว่าใครเพื่อนเมื่อดื่มเข้าไป
ทันทีที่เรซซี่ได้ยินดังนั้นเธอก็รีบไปหาโมโรดันน่าทันทีและรีบบอกเขาในสิ่งที่ได้ยินอย่างตื่นเต้น
มันไม่มีของพรรค์นั้นหรอก หยุดแต่งเรื่องแล้วไปสวมเสื้อทีมซะ
เรซซี่เดินไปยังห้องแต่งตัวอย่างเศร้าสร้อย ถึงเวลาแข่งขัน กรรมการหมาป่าเป่านกหวีด และการแข่งขันก็เริ่มขึ้นแพนด้าน้อยเรซซี่ยืนอยู่แนวรับตามที่กัปตันโมโรดาน่าสั่งไว้ และรีบเตะบอลที่กลิ้งมาไปข้างหน้าทันที ทีมแจ็คข่าวส่งบอลทุกลูกให้กับคัมพาล่า คัมพาล่าเคลื่อนที่รวดเร็วมากจนไม่มีแพนด้าตัวไหนไล่ตามทันเลย จากนั้นคัมพาล่าก็ฝ่าแนวป้องกันได้อย่างสบายๆด้วยท่าหลบหลีกอย่างมีชั้นเชิงและส่งบอลพุ่งเข้าประตูไปทางด้านขวาของผู้รักษาประตูอย่างสวยงามขณะที่ทีมแจ็คข่าวกำลังยินดีกับการทำประตูได้เหล่าแพนด้ารู้สึกเสียอารมณ์แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำใจกับประตูแรกที่เสียไปได้คัมพาล่าก็ทำประตูที่สองได้และครึ่งแรกจบลงด้วยคะแนนสองต่อศูนย์ ในช่วงพักครึ่งเหล่าแพนด้าพากันอารมณ์เสียอยู่ในห้องล็อกเกอร์
ถ้าเราหยุดคัมพาล่าได้เราก็จะมีโอกาสแต่เขาวิ่งเร็วมากพวกเราตามไม่ทันเลย
แทนที่จะบอกว่าผู้หญิงเล่นเกมนี้ไม่ได้ ถ้าคุณให้โอกาสฉัน ในครึ่งหลังนี้เราอาจจะชนะได้นะกัปตัน
งั้นก็ได้ไปลงสนามและเล่นตามแบบของเธอเถอะเรซี่
พอครึ่งหลังเริ่มขึ้นเรซซี่เคลื่อนไหวราวกับพายุในสนาม เมื่อไหร่ที่คัมพาล่าได้บอลเรซซี่จะไปปรากฏตัวข้างเขาทันที เมื่อเธอได้บอลเธอก็รีบบุกทันที ก่อนที่ทีมแจ็คข่าวจะจับต้นชนปลายถูกแพนด้าจิ๋วเรซซี่ก็ฝ่าเข้ามาตรงกลางจากด้านขวาราวกับอากาศลอยล่องเธอโหม่งบอลและทำประตูแรกได้สำเร็จ เหล่าแพนด้ารู้สึกฮึกเหิมกับประตูนี้ สิบนาทีต่อมาเรซซี่วิ่งผ่าแจ็คข่าวทั้งสองและประจันหน้ากับผู้รักษาประตู เธอเตะสุดกำลังส่งลูกบอลผ่านวางขาของผู้รักษาประตูเข้าไปได้อีกครั้ง ทุกคนต่างเริ่มชื่นชมแพนด้าน้อยผู้นี้ เมื่อการแข่งขันกำลังจะจบที่เสมอผู้เล่นดาวเด่นของทีมแจ็คคาวคัมพาล่าโมโหโกรธาที่หยุดเรซซี่ไม่ได้ จึงโจมตีเธอจนเธอร่วงลงไปที่พื้นในเขตลูกโทษ
ลูกโทษ
กรรมการหมาป่าให้ใบแดงกับคัมพาล่าและไล่เขาออกไปนอกสนาม ผู้ชมเริ่มส่งเสียงเชียร์เรสซี่ให้เป็นผู้เตะลูกโทษ อย่างไรก็ตามเรสซี่น้อยเดินไปหากัปตันโมโรดันนาซึ่งเป็นผู้เล่นเปี่ยมประสบการณ์ที่สุดในทีม
การเตะลูกโทษต้องอาศัยประสบการณ์ ทุกคนควรรู้ว่าตนเองทำอะไรได้ดี แล้วก็ทำสิ่งนั้นซะ คุณเตะลูกโทษเถอะกัปตัน
โมโรดันนาพยักหน้าให้เรสซี่ เดินไปยังบอล และทำประตูได้ เหล่าแพนด้าชนะการแข่งขันนี้ด้วยคะแนน สามต่อสอง กลายเป็นแชมป์ของปีนี้ พวกเขาเฉลิมฉลองชัยชนะด้วยการแบกเรสซี่ไว้บนไหล่ จากนั้นโมโรดันนาจึงไปยังบริเวณพุ่มไม้โดยไม่บอกใคร ในขณะที่ค้นหารอบๆ เขาพบขวดน้ำยาที่เรสซี่เล่าให้ฟัง
อะไรกัน เรซซี่พูดจริงเหรอ
เขาหยิบขวดนั้นและเดินไปยืนข้างเรสซี่ในสนาม เขาบอกให้ทั้งทีมมารวมตัวกันเพื่อกล่าวสุนทรพจน์
ก่อนอื่นฉันขอโทษนะเรซซี่ที่คิดว่ามีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่เล่นฟุตบอลได้ฉันไม่ได้มองทักษะของเธอเลย ใครๆก็เล่นเกมนี้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ตอนนี้เธอเป็นดาวเด่นของเรา
เรสซี่ดีใจมากที่ได้ยินกัปตันพูดเช่นนั้น
ต่อมาฉันต้องขอโทษที่ไม่ฟังเธอ ฉันพบขวดนี้ในพุ่มไม้ ที่เธอเล่าว่าพวกแจ็คขั้นขี้โกง
ในขณะที่สมาชิกทีมมองไปรอบๆและแปลกใจเมื่อได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นโมโรดันนาก็นำขวดเปล่านี้ไปให้กรรมการหมาป่า กรรมการหมาป่ารีบไปยังเหล่าแจ็คคาวทันทีและไล่พวกเขาออกจากการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยจังเกิลคัพ โมโรดันนาและเรสซี่กลายเป็นสมาชิกทีมที่สนิทกันและเชื่อใจกัน พวกเขาชูถ้วยจังเกิลคัพขึ้นและเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งนี้ร่วมกันอย่างเต็มที่ เพราะพวกเขาเข้าใจดีถึงความสำคัญในการร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อความสำเร็จ